สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปทำบุญกันที่วัดอโศการามนะครับ โดยการนั่ง BTS นะครับ มาลงที่สถานีเคหะนะครับ แล้วต่อด้วยรถเบอร์ 36 นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเราบอกคนขับได้นะครับ ว่าให้ลงที่วัดอโศการามครับ พอมาถึงรถก็จะจอดนะครับ ให้เราเดินข้ามสะพานลอยมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ เขียนว่าวัดอโศการาม แล้วก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะครับ ก็ราคาไปก็คือ 10 บาทนะครับ เรามาถึงแล้วครับ วัดอโศการาม สวยงามมากครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาเดินไปวิวทะเลนะครับ โดยใช้ทางเดินเลาะกุฏิของวัดนะครับ ไปทะลุด้านหลังนะครับ รอบข้างก็จะมีต้นโกงกางนะครับ แล้วก็กุฏิของพระนะครับ อันนี้เดินมาเจอไม้ด่างนะครับ สวยมาก เดินมาเรื่อยๆก็จะเห็นประตูนะครับ ประตูก็จะปิดเวลา 18:30 นาทีนะครับ ก็เดินออกมาก็จะเจอกับวิวทะเลกว้างมากนะครับ อันนี้ใช้ iPhone13 นะครับ โหมดวิดีโอปกตินะครับ ในการถ่ายนะครับ ก็รู้สึกว่าเวลากันสั่นดีมากนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายเราก็เดินเร็วนะครับ ก็ภาพไม่สั่นเลย อันนี้เปรียบเทียบกับโหมดใหม่นะครับ ที่เป็นโหมดภาพยนตร์นะครับ ก็จะรู้สึกต่างกันนะครับ อันนี้เปรียบเทียบ 2 โหมดนะครับ